สวัสดีค่ะ เจอกับพี่กระต่ายอีกแล้วนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะบอกว่าคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่กระต่ายก็จะมารีวิวนะคะ สบู่แฟนซีนะคะ หรือว่าสบู่ผลไม้นะคะ ถามว่าทำไมคลิปนี้ต้องมารีวิวสบู่ เพราะว่าเพิ่งไปได้สบู่กำลังเห่อสบู่เหล่านี้มากๆเลย พี่ต่ายเพิ่งไปกรุงเทพมาแล้วบอกไปเจอแล้วแบบมันน่ารักมาก ก็เลยซื้อมาใช้ และจะมารีวิวให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ มันจะเป็นสบู่ผลไม้นะคะ ซึ่งรูปทรงมันก็จะแล้วแต่ว่าเขาทำเป็นแม่พิมพ์ผลไม้ต่างๆนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูทีละอย่างให้ดูตัวนี้ก่อนให้ดูกล้วยก่อน นี่กล้วย เป็นสบู่ที่ทำความสะอาดผิวกายนะคะ แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะมีใยบวบ เหมือนเวลาที่เราเราเราฟอกสบู่ไปใช่ไหมเราก็จะเอาใยบวบอ่ะมันขัดตัวไปด้วยอ่ะ เออ กิ๊บเก๋สไลเดอร์มากเลยอ่ะดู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 นี่ อ่ะกล้วยผ่านไปต่อไปอันนี้เป็นดอกไม้ เออจะบอกว่าแล้วกลิ่นเขานะ มันจะเป็นกลิ่นเป็นกลิ่นกล้วยเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบเป็นกล้วยหอมอ่ะ หอมมาก ชอบ ต่อไป อันนี้เป็นดอกไม้ไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกไม้ดอกอะไรอ่ะ เออไม่รู้อ่ะ แต่พี่ต่ายว่ามันสวยดี นี่เป็นสีขาวแล้วก็สีม่วงข้างล่าง แล้วก็ด้านหลังเขาก็จะเป็นใยบวบนะคะ นี่ด้านหลังเขาก็จะเป็นใยบวบแบบนี้ กลิ่นมันจะหอมหอมหอมดอกไม้อ่ะ อืมกลิ่นหอมมากอ่ะแต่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 ต่อไปภูมิใจนำเหนอ <laughs> เซ็กซี่มากเลย เป็นสบู่รูปผู้หญิงที่ใส่บิกินี่นะคะ น่ารักมากๆเลยอ่ะดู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  <laughs> ดูดิ มีทรวดทรงองค์เอวด้วยอะทำเป็นแบบรูปทรงแบบน่ารักมากเลยอะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มี ตัวนี้ไม่มีใยบวบ อืม ไม่มีใยบวบ ไม่มีนะคะ ตัวนี้ กลิ่นมันจะเป็น อืม บอกไม่ถูกค่ะ ว่ากลิ่นมันเป็นกลิ่นอะไรอะบอกไม่ถูกจริงๆอ่ะ ตัวต่อไป เป็นมะม่วงค่ะ เป็นมะม่วงที่แบบว่าหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้น่ารักมากๆเลยอ่ะ เออ แล้วด้านหลังก็จะเป็นใยบวบเหมือนเดิม กลิ่นมันเหมือนมะม่วงสุกอะ กลิ่นมันเหมือนเหมือนมะม่วงน้ำดอกไม้อะเออที่เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้อะเออมันน่ารักมากเลยนะ นี่ ต่อไปค่ะ ตัวต่อไปนี่เลยเป็น coconut coconut <laughs> เป็นมะพร้าวเป็นมะพร้าวแล้วแบบเหมือนเขาทำเหมือนมากๆเลยนะมันจะเป็นเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นกะลาอย่างเงี้ยเป็นกะลาแล้วก็เป็นมะพร้าวข้างใน แล้วก็ข้างในนี่ก็จะเป็นใยบวบอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆดูสิ น่ารักมากเลยและทำเหมือนมาก เขาก็จะมีที่แขวนให้แบบนี้ด้วยนะเผื่อเวลาที่เราเหมือนเวลาถ้าเราเอาเอาแขวนไว้ในห้องน้ำเวลาใช้เสร็จก็แขวนไว้ใช่ไหมคะมันจะได้ไม่ไม่โดนน้ำแบบละลายออกเนี่ยดูน่ารักมากเลยกิ๊บเก๋มากเลย ตัวนี้ มันจะเป็นกลิ่นแบบเป็นกลิ่นมะพร้าวเลยอ่ะอืม หอม หอมมากแล้วแพคเกจจิ้งน่ารักมาก ตัวต่อไปนะคะนี่ โคตรเหมือนอ่ะ ข้าวโพด นี่ ดูดิทำเขาทำฝักเหมือนมากเลยอ่ะ นี่ แล้วก็ นี่ด้านหลังเขาก็จะเป็นใยบวบนะคะเป็นใยบวบแล้วก็ข้าวโพดหอมมาก มันไม่ใช่กลิ่นข้าวโพดอะแต่มันเป็นกลิ่นที่แบบหอมมากตัวเนี้ย เออหอมอะ อืมหอมมากๆแล้วก็น่ารักมากๆเลยค่ะ เขาก็จะมีสายแบบนี้แหละให้ แอน่ารักมากต่อไปสับปะรด ดูดิ สับปะรดลูกเล็กๆอ่ะ เออแล้วด้านหลังก็จะเหมือนเดิมจะมีใยบวบให้นะคะ นี่ น่ารักมากเลย กลิ่นอันนี้กลิ่นหอมมากเลยอ่ะมันเป็นกลิ่นแบบเหมือนเป็นกลิ่นสับปะรดเลยมันจะเป็นกลิ่นแบบเหมือนเป็นพวกสับปะรดหรือว่าเลมอนอะไรประมาณนี้ หอมมากเลยอ่ะ หอมหอมมากสับปะรดน่ารักมากค่ะตัวนี้ คือน่ารักทุกทุกชิ้นเลยอ่ะ ตัวต่อไปอันนี้เห็นหรือยังอ๋ออันนี้ยังไม่รีวิวเนาะ นี่มังคุด มังคุดเหมือนมากดูดิ เดี๋ยวมันมองไม่เห็น ทำเหมือนมากๆอ่ะ มีแบบมีร่องมีอะไรเหมือนมังคุดทำเหมือนมาก กลิ่นหอมๆแต่มันไม่ใช่กลิ่นมังคุดอ่ะ มันเป็นกลิ่นอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่มันหอมดี แต่ตัวนี้ไม่มีใยบวบนะคะมังคุดไม่มีใยบวบ จะมีแต่ที่มันเป็นลูกแบบนี้เป็นทรงแบบนี้เลยแล้วก็มีมีแขวน เอ่อ <laughs> ไฮไลท์มันอยู่ที่ชิ้นต่อไป <laughs> จับจับอยู่อะเขินมากอะมันเป็นอันนี้อะ <laughs> เดี๋ยวนะ มันเป็นอันนี้อะ ทำเหมือนมากเลยอะ เนี่ย ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่แบบเขาบอกว่ามันขายดีพี่ต่ายก็เลยซื้อมา <chuckles> เขาทำเหมือนมาก มันเหมือนของ เหมือนเหมือนของผู้คุณผู้ชายเลยอะ ขอโทษนะคะไม่ไม่ได้ทะลึ่งนะแต่แบบเฮ้ยอยากเอามาให้ดูว่ามันมีแบบนี้จริงๆแล้วมัน แล้วมันมันก็โอเคนะมันแล้วมันขายดีด้วยเธอดูสิ เนี่ยเดี๋ยวนะให้มันโฟกัสก่อน เนี่ย โอ้โฮ สรรสร้างมากคนทำอะสรรสร้างมากๆแล้วก็ขายดีมากด้วยจะบอกให้แบบต่างชาติแบบซื้อเยอะมากตอนที่พี่ต่ายไปโอ้โฮต่างชาตินี่แบบรุมกันซื้อน่ะเธอ พูดเรื่องจริง แล้ว <chuckles> ขออนุญาตดม <chuckles> มันเป็นกลิ่นแบบ มันเป็นกลิ่นแบบ เหมือนกลิ่นกาแฟ มันเหมือนกลิ่นกาแฟเลยอะ แต่มันมีหลายสีมากเลยนะเดี๋ยว มันมีหลาย เออหอม <chuckles> เขินนะ <chuckles> ดมไปก็เขินไป อ่ะเดี๋ยว มันก็จะมีแต่ว่าตัวตัวนี้นะคะตัวที่เป็นไอตัวนี้มันไม่มีไม่มีใยบวบนะไม่มีใยบวบ ทั้งนี้ทั้งนั้นที่พี่ต่ายมารีวิวเพราะว่าจริงๆอะซื้อมาใช้เพราะว่าด้วยความที่เห็นแล้วรู้สึกว่าชอบก็เลยซื้อมารีวิวดูก็เลยซื้อมาใช้ก็เลยเอามารีวิวเอองงไหมงง เอ่อก็เลยจะบอกว่าพี่ต่ายเอามาอย่างละสองก้อนนะคะถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อกับพี่กระต่ายได้เลย ไม่กล้าเอามาเยอะเพราะไม่รู้ว่าจะมีคนชอบเหมือนเราไหมถ้าใครสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อกับพี่กระต่ายได้เลยเพราะพี่กระต่ายเอามาแค่อย่างละสองก้อนเท่านั้นนะคะก็ลองเอามาดูก่อนเผื่อมีใครที่แบบเฮ้ยเห็นแล้วชอบบ้างอยากได้เหมือนเราหรือว่าเฮ้ยชอบเหมือนเราเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ต่ายก็เลยซื้อมาเผื่อมีคนอยากได้นะก็พี่ต่ายขายก้อนละนะคะ หกสิบบาทเท่านั้นนะคะหกสิบบาทไม่รวมขนส่งนะคะถ้าส่งพี่ต่ายจะส่ง อี เอ็ม เอส แบบเดียวเลยก็คือส่ง อี เอ็ม เอส คิดค่าส่งห้าสิบบาทนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือก้อนละหกสิบบาทก็คือขายถูกแบบเออได้กำนิดหน่อยอ่ะไม่ไม่ไม่ได้อะไรเยอะหรอกแต่แบบอยากให้แบบเฮ้ยเผื่อมีคนชอบเหมือนเราไงจริงๆไม่ต้องเอาไปใช้ก็ได้นะให้คุณแบบเอาไปเป็นของฝากหรืออะไรอ่ะมันน่ารักมากๆพี่ต่ายบอกเลยแล้วกลิ่นมันหอมมากด้วยที่พี่ต่ายใช้ไปแล้วอ่ะพี่ต่ายใช้ตัวนี้พี่ต่ายใช้ใช้มะพร้าวเพราะว่ารู้สึกว่าเฮ้ย มันเออชอบอ่ะแล้วกลิ่นมันเวลาที่ถูตัวนะมันหอมมากแล้วเวลาที่เราถูตัวมันจะมีใยบวบด้วยมันดีตรงนี้แหละก็คือถูไปนิดนึงก็แบบ ฟองก็ฟองก็ไม่ได้ถึงไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะจนเกินไปนะคะแล้วก็ไม่ไม่ได้น้อยจนเกินไปก็โอเคแต่พี่ต่ายที่ชอบมากๆคุณน่าจะเป็นกลิ่นมากกว่าเพราะชอบกลิ่นของเขานะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะเดี๋ยวพี่ต่ายจะ ส่ง เอ้ย เดี๋ยวพี่ต่ายจะทิ้งลิงก์นะคะ ไว้ด้านล่างมันจะเป็นเพจอัญมณีหินสีน้ำโชคมันจะเป็นเพจที่พี่ต่ายใช้ขายของนะคะ ก็ถ้าใครสนใจตัวไหนที่พี่ต่ายรีวิวไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็เข้าไปซื้อหรือเข้าไปสอบถามพี่กระต่ายได้เลยใน ในลิงก์ของแฟนเพจนะคะ เดี๋ยวพี่ต่ายทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ก็จบแล้วสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามพี่กระต่ายนะคะ แล้วก็ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ ใครที่กดติดตามแล้วขอบคุณมากค่ะสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามพี่ต่ายนะคะ สามารถกดติดตามได้เลยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่กระต่ายจะอัพลง YouTube นะคะ ก็คลิปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ